สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสร้านปู่ปาริจิต ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก
ปัญหาของมันบ่รถบ่ติด
ร้านเต็มเลยนะคะวันนี้
แต่เก่ารถติดเคยไปโอ้รถติด
เสาร์อาทิตย์รถคนหลายครับ เสาร์อาทิตย์คนหลายอีหลี
ใส่สบายเบ้เอ้ย
ยังคือเก่ายังคือเก่าหรือเบากว่าเก่า คนนี่
คนกับปกติครับ
แอดมินน้อยทำอะไรคะ
แม่นครับก็หลายคือเก่า
แต่เก่าก็เจ็ดเก้าสิบกิโลเด้
ไอ้สอบลงก็เก่าอยู่ครับ สอบลงอยู่
เอ่อร้านนี้
เห็นแต่ทางไง
เต็มเลยนะคะ วันนี้เต็มเลย
คนบางคนนี่ไปบ่ฮอดก็มี
ร้านสมพรปากเต็มอุ้ยอะไรลูกอุ้ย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 ดึงออกเลยเหรอลูก
สอดเธอหน่อยเนาะสอด
อุ้ยเก่งมากเลยอุ้ยอุ้ยขนมขนม อุ้ย ทำให้เมะใสดูหน่อยเด้อลูกเด้อ ว่าจะทำแบบไหนนะคะ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลน้ำตาล
มีสาคูด้วยค่ะ เนี่ยเก็บเม็ดสาคูใส่ก่อน จกออกมาเลยลูก ดุยดุยดุยอุ้ยนั่น ดุยออกตกออกหมดแล้ว เดี๋ยวเมะกระดึบให้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมะจะกระดึบกระดึบให้ โอ้โอ้อะไรไปแล้ว เม็ดนี้ จึ๊ดเนี่ย อุ้ยมัน ต้องมีไม้เลยลูกเอ้ยต้องมีไม้มาแชะเลยเนี่ย เพราะว่าเมะก็ไม่ถึงเหมือนกัน ต้องมีไม้มาแชะแชะเลยเนี่ย ไม้ตะเขียบมาเลยเป๊ะเลยลูกนี่ นี่ตกออกไปหมดแล้วนี่ แม่จุกไม่ได้เลย โอ้โอ้ไปแล้ว สาคูเม็ดสาคูไปแล้ว ไม่มีปัญญาเอาเลยหน่อยนี่โอ้โห สุดยอดเลย
แม่เดี๋ยวโทรศัพท์ก็ตกแตกอีก แม่
โอ้ ทำไม่ได้ต้อง โอ้โหสุดยอดอะไรเนาะนั้นโอ้โห สุดยอดเลย อะไรเนาะแม่ยังเอาออกไม่ได้เลย ต้องเอาไม้อะไรไม้ตะเขียบมา อุ้ยโอ้โหเป็นกำไลแขนเลย ใครซื้อให้ลูกนี่
พี่พลอย
พี่พลอยอุ้ยพี่พลอยนี่ซื้อเป็นขนาดเลยเนาะ มีการเล่นอันนี้ด้วยดืดเนี่ย นวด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 
เส้นเล็กของไผ่ค่ะยกมือขึ้นค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง
ขอร่วมด้วยช่วยกันนะ ก็เสิร์ฟนะเสิร์ฟช่วยกันนะ
เส้นใหญ่กินทีหลัง มาลูกจูดเหมือนงูเลยนะ อืม
เส้นเล็กมาแล้วค่ะ
สาวเสิร์ฟก็เสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอานะคะ
แม่คะ
อะไรปิ้ง
ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแล้วจ้า เส้นเล็กนี่อีกสองท่านค่ะ อีกสาม ขาดอีกสามบอก ขาดอีกสามเขาสั่งเพิ่มกดจดเลยจ้ะจดเลย กดเพิ่มเข้าไปบวกเพิ่ม
มีเหลือง
มีมีเหลืองหรอวะ
ครับ ที่ร้านที่ร้านโมครับ
เอาเอาไปก้อนนะไปปรุงก้อน ไปก้อนเออเอาไปนี่ ก้อนเนาะ กินน้ำล้างดอก ที่แบบก็ช่วยนี้ เจ้าหนึ่งมา ไปแล้วจะทำเป็น เมื่อมาจะ มาเจ้า เมื่อคนเดียว
เอาจะชมเจ้าก่อนนะคะ
ไป ไปแล้ว
เล็กเหมือนกัน ก่อนเมื่อก่อน
โอ้ชีเลยตกครับ
มีเหลืองผู้ชายค่ะพี่ปรุงเลยค่ะ
เหลือง
เดี๋ยวให้คนปรุง อันนู้นค่ะ
บ่ต้องครับบ่ต้องบ่ต้องปรุงเลย
ช้อนช้อน
เส้นอะไรคะ
ช้อนอยู่ที่
เส้นหมี่
นี่นี่นี่
เส้นหมี่สองเส้นเล็กหนึ่งเส้นน้ำ
เจ็ดระวังตีตาเด้อ
ชิมรสระบบชิมระบบ
มันนอนเว้นไว้นี่
ง่วงแล้วนะดูตา
ตาลอยนะ
ตาลอยแล้ว
ช้อน
เรื่องหวาน
ช้อน
กิน
แซ่บอยู่บ่เบ้เส้นแข็งไปบ่คะ
ป้าคำใสชอบสิ่งแข็งแข็ง
นอนแล้วก็
ชอบอ่อน
กินข้าวในใบสิบละ
มันออกไปแล้ววะ
คืองามแท้โอ้ยเฮ็ดอันลูกงูมึง
ไม่ได้โดนล่ะ
เดี๋ยวแม่ไม่เบะเฮ็ดให้งู
ตอนพยางไปถ่ายคลิป
ปกติก็ไม่กิน
เครื่องภาษาเห็นเส้นเล็กเหรอจะเอามีอะไรมีเหลือง
บ่อยู่บ่
จะเอาบอกเขาเลย
ไม่หยัง
เส้นเล็ก
มีเรื่องได้มีเรื่อง
มีเรื่องของตะซุกมีเรื่องค่ะ
ซุปปีเอาไป
ตะซุกกินของเมียอยู่นี่
เอาไม่ได้มีเรื่องมีธรรมดา
ตะซุกนี่กินของเมียอยู่นี่ ของเมียอีกบะ ตอนนี้ตาลายแล้ว
สามตาลาย
หิวแล้วตาลายแล้ว
มีขาว
ทำงูนะคะ
มีขาวหนึ่งเล็กสอง
จะเหมือนงูไหมเนาะ
ได้แล้วเรามาปรุงเอานะมีขาว
แต่ว่าถูกต้อง
ครับ
ช่วงคนส่วนมีมีเหลือง
ทำงูนะคะเนี่ย
เอาเอาไปกวนเอา
เหลือเหลือเส้นเล็กใช่ไหมคะทีนี้
เหลือสองจ้ะว่าน้ำตาล
งูใหญ่นะคะเนี่ย
แล้วก็หวานแล้วก็ใส่
งูกินอิ่มนะคะเนี่ยโอ้ ติดอะไรไปด้วย
ใส่ใส่
เล็กตัวเนี้ยเอาให้ไปกิน
เป็นนั่นโก้งนี่ที่รุ่นที่แหวนนั่น
จะกั้นใจกระบวย
กระบวยนี่รุ่นกระบวยเนาะใส่บ่เพชรใส่
ใส่แล้วนะ
หน่อย
อันนี้เด็กพริกดีเด็กพริกเผาเลยใส่ก่อนใช้ใส่แว่นกันด้วย
น้ำส้ม
ชิมเลย
ยังไม่ได้ซีมเลย ซีมมันก่อน
สมแล้วสมมันน้ำตาลตัด
อืม
ง
พริกเผาเดี๋ยวบู่ใส่บ่
ทำง
ใส่แล้วบอกพริกูเผายาย
นี่งู งูแอดมิน
เอาน้ำจิ้มบ่
อืม <coughs> ก็ได้กินทุกคนแล้วนะคะ ทางนี้ก็กินแล้ว <coughs> หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห่วย เลขสิออกสิบสี่บ่เนี่ย หรือนับผิด
บ่แน่บ่แน่
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบห่วย คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ร้านสมพรปากเต็มร้านเลยนะคะ วันนี้ลูกค้านะคะ